สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับอุตุชาวบ้านนะครับ ผมวันนี้เราจะมาดู ประเทศไทยของเรากันนะครับ ผมว่าจะมีฝนที่ไหนกันบ้างนะครับ ช่วงเย็นนะครับ1 ทุ่มกว่าๆนะครับ ผมวันนี้โซนภาคเหนือเกือบทั้งภาคเลยนะครับ พี่น้อง เจอฝนกันตั้งแต่เชียงรายนะครับ จังหวัดน่านนะครับ จังหวัดพะเยาเนาะเจอทุกจังหวัดเลยครับพี่น้องนี่ครับ บรรยายไปหมดเลยครับ เชียงใหม่ลำปางแพร่นะครับ อุตรดิตถ์นะครับ แม่ฮ่องสอน เจอหมดเลยนะครับ แต่ก็มีฝนแค่เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม นี่ สองยางแม่สอดแม่สอดนี่จะหนักหน่อยนะครับ แม่สอด แต่ก็จะไปหนักที่กำแพงเพชรนะครับ ผมที่กำแพงเพชรนี่จะหนักหน่อยนะครับ นี่ ตกนะตอนนี้ที่หนักๆเห็นบ้านวังบัวนี่ครับตกหนักหน่อยนะครับนี่ ที่อื่นก็เล็กน้อยถึงปานกลางกันอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรที่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับเนาะที่พิษณุโลกก็เริ่มแล้วนะครับ นี่ พิษณุโลกก็ตกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทางโซนภาคเหนือตอนบนเนาะจะตกเยอะเกือบ ทั้งหมดเลยเนาะ แต่ตอนล่างๆลงมาแถวเพชรบูรณ์นี่ก็เริ่มมี หนักๆขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะครับ ที่หล่มสักที่เพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ถือว่า ตกเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่เนาะ นี่ครับ แล้วก็ตกที่กำแพงเพชรนะครับ ที่หนักๆหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูโซนภาคอีสานกันครับพี่น้องโซนภาคอีสานกันเนาะ ภาคอีสานก็ที่เดิมครับที่เดิม บึงกาฬนะครับ บึงกาฬแล้วก็จะลงมา ที่ท่าแขกเลยเนาะมุกดาหารนะครับ บ้าน นี่ที่หนักๆเลยมุกดาหารนี่ครับ ที่กุฉินารายณ์ก็เล็กน้อยถึงปานกลางเริ่มจะหนักมาเหมือนกันนะครับเนาะแต่ที่มุกดาหารนี่ถือว่าค่อนข้างจะ ตกหนักอยู่นะครับพี่น้องนี่มุกดาหารที่นิคมคำสร้อยนี่หนักหน่อยนะครับ นี่ หลายพื้นที่เลยนะครับ ภาคอีสานบ้านดงสวรรค์แถวกาฬสินธุ์นะครับก็ตกนะครับที่ยโสธรก็มีนะครับผมที่ยโสธรก็ตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ลงไป ทาง ล่างๆก็ไม่ค่อยมีเนาะอีสานไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมก็มีแถวยโสธรนี่แหละครับที่ นี่อยู่ที่ตกอยู่เนาะ ภาคอีสาน ก็หลายจุดเลยนะครับที่กำลังเกิด เดี๋ยวเราไปดูภาคตะวันออกกันนะครับวันนี้ภาคตะวันออกรู้สึกว่าคลี่คลายไปได้บ้างนะครับผมจะมีที่ตาพระยานะครับหน่อยนึงเนาะ แถวบ้านทรัพย์สมบูรณ์นี่ครับ แถวสระแก้วก็มีเล็กน้อยนะครับผม ที่ภาคตะวันออกที่เคยตกหนักแถวจันทบุรีตราดก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะครับไม่ค่อยมีละ โอ้ยพอให้หายใจหายคอบ้างก็ยังดีแล้วเนาะ ครับเจอกันหนักมาหลายวันแล้วนะครับจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่โซนภาคกลางและกรุงเทพกันนะครับ โซนภาคกลางก็ถือว่าเบาบางนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะแถวอุทัยธานีก็มีเล็กน้อยนะครับ นครสวรรค์ก็มีไม่มากนะครับเนาะ จะมีตกหนักก็อยู่ที่เนี่ยครับ บ้านวังเตยนี่ครับตกหนักหน่อยนะครับผม บ้านโป่งข่อยบ้านทุ่งนานี่ก็ตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแถวภาคกลางนะครับเนาะ แต่ทองผาภูมิก็ตกเล็กน้อยถึงปานกลางกันนะครับ ไทรโยคก็ยังไม่ค่อยมีเนาะมีเล็กน้อยเท่านั้นครับบ้านห้วยน้ำขาวนี่ก็เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแถวกาญจนบุรีก็เริ่มมีนะครับ เริ่มมี บ้านถ้ำท่าม่วงนี่ครับดอนเจดีสุพรรณบุรีนี่ก็เริ่มมีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกรุงเทพกันครับพี่น้องกรุงเทพไม่มีนะครับวันนี้มีได้ก็แค่เล็กน้อยนะครับแถวสมุทรปราการสมุทรสาครก็เล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวลงไปภาคใต้กันครับลงไปภาคใต้ไปดูภาคใต้กันหน่อยครับพี่น้อง ภาคใต้วันนี้ก็ฝนบางเบานะครับจะมีที่หนักๆอยู่ก็ที่นครศรีธรรมราชนะครับที่ท่าสลานี่ตกหลายเยอะอยู่นะครับ นี่ครับบ้านในเขียวพรมโลกบ้านในตูนนี่ครับบ้านทุ่งเกราะเนาะนี่ตกหนักนะครับ ที่อื่นก็มีเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับจะมีหนักอีกที่ก็บ้านทอนบางปรางนี่ครับ ลงไปข้างล่างอีกนะครับพี่น้อง ลงไปข้างล่างอีกเนาะนี่อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ บ้านทอนตรนนะครับเนาะ อันนี้ตกหนักหน่อยนะครับ บ้านต้นไทรบ้านลานช้างนี่ครับ ลงไปข้างล่างอีกนะครับผม แถวหาดใหญ่เนาะมีจุดหนักๆอยู่นี่จุดหนึ่งนะครับ จุดนี้บ้านแคนี่นะครับบ้านแค ทุ่งครกนะครับสะพานหักนี่ตกหนักนะครับบ้านกลายขาวนี่ครับบ้านเกาะกากนี่ แถวนี้แถวนาทวีเนาะใกล้จะถึงแถวนาทวีนะครับ อันนี้ตกหนักนะครับตกหนักถือว่าหนักมากหน่อยนะครับ ลงไปข้างล่างต่ออีกครับพี่น้อง ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ จะมีหนักอยู่นี่นะครับเป็นพวกภูเขาเนาะน่าจะเป็นภูเขาครับนี่ตกหนักเลยนะครับ บ้านจุฬาภรณ์พัฒนานี่ครับอันนี้ต้องระวังนะเพราะตกบนเขา ที่อยู่ลาดเชิงเขาต้องระวังนะครับนี่ภูเขาทั้งนั้นเลยนะครับตกหนัก ถือว่าตกหนักครับ โอเคสุดแล้วครับสุดแดนสยามของเราแล้ว
วันนี้จะมีอาบน้ำไหม
แจ้งพี่น้องแค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ